ผีเชฟผมก็ไปแล้วเหรอวะ แล้วปังปังอะ
ออกไปถ่ายคอนเทนต์ข้างนอกมั้ง แล้วกันน่ะวันนี้ไม่มาหรอ
กันเขาลากิจอะ ครั้งก่อนลาแล้วก็กูโทรไปกวนทั้งวันก็เลยไม่ได้เป็นอันทำธุระอะไรเลยอะ
สมว่าเป็นมึงเลยนะ แล้วยังไงอะ ที่เนี่ย มึงจะขายทำคอนโดเมื่อไหร่นะ
กูหลอกมึงเฉยๆอะ งั้นมึงจะยอมมาหาผีเชฟผงเหรอ
เอ้า แล้วในโครงการคอนโด50 ล้านของมึงอะไรนั่นน่ะ
ช่างมันเถอะถ้าเกิดเชฟผงเขาอยากให้ที่นี่เป็นร้านอาหารน่ะกูก็ขายต่อให้คนที่อยากจะทำอาหารจริงๆดีกว่า
รับบทคนดีเฉย
แล้วมึงอะ จะเอาไงต่อ
กูก็คงไปสมัครเป็นเชฟมึง มือกูหายแล้วนี่
เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
หายอะไรมึงยังขี้ตกใจเหมือนเดิมเลย
แต่มือกูไม่สั่นแล้วมึงดูดิอะ นี่
เออว่ะ อ่ะกูทำแผลให้
ขอบใจนะ ก็ ที่ลากกูออกมาเผชิญหน้าความกลัว ถ้าไม่มีมึงกูก็ไม่รู้จะผ่านมาได้ไงเหมือนกัน
แน่ มึงไม่ต้องมาจ้องตากูแบบนี้เลยเดี๋ยวมึงก็ falling in love แบบกันอีกคนนึงหรอกอย่าหากูไม่เตือนนะ
กันเขาไม่ชอบมึงตอนไหน มึงนี่เพ้อเจ้อนะ กูอุตส่าห์จริงจัง ความจริงกูไม่รู้เหมือนกันนะว่า ถ้ากูไม่โดนรถชนเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนนี้กูจะเป็นยังไงอยู่
อ้าว แล้ว นี่มึงรู้ปะเนี่ยว่าใครเป็นคนชนมึงอะ
ไม่รู้อ่ะ พอชนเสร็จแม่งก็หนีไปเลยอ่ะ กูเคยไปแจ้งความนะแต่ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอ่ะ เคยไปขอดูกล้องวงจรปิดด้วยแต่ว่า มันก็ไม่มีว่ะ เหมือนว่า คนชนแม่งใช้เงินปิดปากตำรวจไปหมดแล้ว
แล้ว มึงจำหน้าไม่ได้เหรอว่าใครเป็นคนชนอะ
จำได้ไงเรา กูโดนชนกูสลบไปเลยดิ จำได้แค่ว่า เป็นรถสปอร์ตสีเหลือง อุ๊ย กดแรงทำไมเนี่ย
เอ้าก็มึงชวนกูคุยทำไมอะ
เอ้า ความผิดกูอีก
เออ